เตือนกันไว้นะครับ คัลแมกีจะเป็นพายุลูกแรกที่พัดเข้าไทยโดยตรง โอกาสจะเกิดแบบนี้น้อยมากครับ มิฉะนั้นมีหลายจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบ ลองฟังแล้วก็เตือนกันไว้นะครับ วันนี้อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาบอกแล้วนะครับว่าโอกาสที่จะเกิดพายุพัดเข้าไทยโดยตรงในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างน้อยมาก และที่ผ่านมานะครับเกิดไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอีกครั้งแล้วครับที่พายุพัดเข้าไทยโดยตรง ตอนนี้คัลแมกีอยู่ที่ไหน คัลแมกีจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ หก และก็ เจ็ด พฤศจิกายน จากนั้นจะมีการอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน แล้วพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบบ้าง พื้นที่ทางภาคอีสานโดนเต็มๆนะครับ ในวันที่ หก ช่วงค่ำๆเนี่ยมันจะมีฝนเริ่มตกแล้ว และจากนั้นที่หนักสุด อธิบดีกรมอุตุ